สวัสดียามเย็นนะครับท่านผู้ชมสวัสดี FC สวัสดีน้องบอยนะครับ เชฟพี่น้อง นะครับวันนี้เชฟบอย ได้ไก่บ้านมานะครับให้เชฟบอยอบไก่ เจไปทางไหนล่ะน้องไส้ เจล้างถ้วย <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ กำลังมืดกำลังจะค่ำพี่น้อง
เห็นบ่ขั้วมาลงโป้ง
เย็นวันที่ 8 มิถุนายน 2568 สวัสดีเจลอตเตอรี่
นี่ค่ะ
สวัสดีน้องทราย
สวัสดีค่ะ
เจ คือผมพูดเลยน้องไส้
เจรับมาแต่หน้า
เจมาตนาเมื่อนี้เจออกหน้า
ค่ะ
เจฝนจะบ่ตกแห้งสบงมือแรงเจ
ฮะ
ฝนจะบ่ตกแห้ง
ไอ้หน้าน้องเบิ่งว่ามีน้ำบ่มีจักเม็ดบ่เรา
บ่มีวะเจ ปอกยังไงเจ
มิตรว่าร้อยแม่หมู จนน้องใต้มาปอก
สับปะรดท่านผู้ชม
อุ้ยหวานดิ
กลับมาจากหน้าเลยนอนปะเจพักผ่อน
ค่ะนอนแล้วหัวฟู
เพิ่งจะเห็นหัวตะเจพักผ่อนมือแหละท่านผู้ชม
ลูกว่าแม่โดนๆจังมานอนแน่ว่าสั่นเจ๊ก็เลยอยู่
ธรรมดา พักแมนต้องใส่ทั้งเจก็บอกเจ พักผ่อนเจได้แต่ว่าเจเล่าบ่ได้ดอกก็ว่า คันบ่ได้ซับขาแล้วอยู่บ่ได้
บ่ได้
ต้องซับขา
แล้วเป็นเด็กสมาธิสั้นไหม
แต่ว่าให้เราพักผ่อนแน่แล้วเจแล้วมือก็อยู่พักผ่อน
ละ สิออกผ่านชวนกันไปตลาดเลยดิบ่าวเฒ่ามาพอดีมัน4 โมง5 โมงเนาะ4 โมงกว่า
บ่าวเฒ่ามา4 โมงเกือบ5 โมงมื้อนี้
แมนมาตะเว้นไง
ครับ
อันน้องแซ่บว่าแม่ไปตลาดป้าบ่าวเฒ่าท่านละมาดอกไปสั่น พอดีบ่าวเฒ่ามาเจ๊ก็อยู่ในห้องพอดี
วันที่9ตอนเช้าน้องสายก็จะกลับเมืองเลยเอ้าเจ
พรุ่งนี้ฮะ
บอยมากนี่ก็เลยสบายเลยบ่ได้
ค่ะ จะเป็นหางเคียง
โอ้แต่เจแล้วก็ตำหุงอยู่
ตามยอมแรง
เอาแสบด้วยล่ะน้องสายเนาะ
โอเคได้
ตำหุง
เดี๋ยว
สับปะรดที่ไหนคะ
สับปะรด สับปะรดมาจากไอ้ บ้านน้องปุ่ม
แซ่บน้องไส้มาหวานแม่ว่าสั่นว้าวไว้โดนบ่
แช่ต้องแช่ตู้
มาจากสว่าง
เอาถุงสุกเนี่ย
มาจากสว่าง มาจากสว่างน้องทราย อันนี้เจแล้วดังไฟ
เรียบร้อยแล้ว
เชฟบอยเพิ่นจะ
มันบอก
อบไก่
แม่เอาหมอหนึ่งมาไว้นั่น
ไก่ใต้น้ำบ่
ค่ะ
บอยจะทำไก่ใต้น้ำพี่น้องเหมือน
อุ้ยมีตัวใหญ่เนาะ
ท่านผู้ชมครับคืนนี้ได้พี่น้องเด้อ FC รอถามกันเข้ามาหลายนะพี่ชายจากร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชม เพิ่นลงน้ำบ่าวเฒ่า4 งวดเข้า3 งวดหลุด1 งวด นะครับก่อนเพิ่นจะลงน้ำบ่าวเฒ่าเพิ่นกับเขามา2 งวดแล้ว
ค่ะ
นะครับ
โอ้ได้ยินอยู่ของเราเข่าอยู่
งวดที่ผ่านมา 52ตรงๆนะครับเพิ่นให้ต้องงวดแล้วพี่น้องเป็นสูตรของเพิ่นเองเพิ่นให้ต้องงวดแล้วแต่ว่าชุดมีที่มาเพิ่นส่งมาให้แล้ว
ค่ะ
นะครับมื้อวานว่าจะโทรหาเพิ่นเพิ่นบ่ว่างเจ
ค่ะ
วันนี้ได้พี่น้องเด้อนะครับเพิ่นส่งมาให้แล้วถามมื้อนี้โทรหาเพิ่นถ้าเพิ่นว่างเพิ่นรับสายก็จะได้คุยกับเพิ่น
ค่ะยังบ่ชัดเจน
แต่ว่าเพิ่นว่าถ้าเพิ่นบ่ว่างเพิ่นว่าให้บ่าวเฒ่าลงเลย
โอ
นะค้รับได้มาแล้วนะครับชุดมีที่มานะครับงวดวันที่16
ค่ะ
มิถุนายน 2568 FC ถามกันเข้ามาหลายเจ
ค่ะ
คืนนี้ละท่านผู้ชมนะผมคืนนี้แต่ว่าจะลงให้ตอนเช้าวันที่9นะครับตอนเช้าวันที่9มิถุนายน
เนาะ
2568
เอาออกก็ดอกเผา
เจแล้ว
คั่วมาลงโปงเป้ง
<laughs> มันคือสีหมื่นๆไปเจ
สีมือเจ๊กันได้เอาขึ้น
ยังท่านได้เมิดได้พี่น้องได้อเอาเดี๋ยวอาจจะทายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ เชฟบอยเพิ่น ที่เฮ็ดไก่ใต้น้ำ
อ้าวน้ำล้น
น้ำรดน้ำชมเจแล้วคั่วเจแล้วในพุ่นน่ะ ล้างถ้วยที่เจ
ล้างเรียบร้อยค่ะ
<laughs>
ตรงหน้าไม่แทนมาเขา
เชฟบอยกำลัง เตรียมเครื่องนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังรอชมท่านผู้ชมตอนทำเสร็จแล้วนะพี่น้องเนี่ยไก่ใต้น้ำใช่ไหมบอย ไก่ใต้น้ำนะครับผม ท่านผู้ชม เฮ็ดยังไงเจ้
ส้มตำครกสองค่ะ
เอาเปลี่ยนชุดแล้วบ่เจ้
เปลี่ยนเลย
เมื่อแล้วท่านผู้ชมนะครับมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ เอา
อันนี้ครกสอง
เตาเป็นยังไงเจ้เนี่ย
โอ้ยเก็บไม่ได้กินบ้านเราเบิ้งเอาแน่มือจะได้ซื้อไหม
ไก่ใต้น้ำเชฟบอยว่ามันขวมหรอบ่
เป็นไก่ใต้เตา
ขวมมาเลยเจ้
ลูกเคยควบท่านพอดี
พี่น้องเตามันถือฝนนะครับเจว่าพี่น้อง เตาไหม
อืม
เตาพังเตาพัง
เอาแล้วครกสอง
เชฟบอยจับหมอได้ท่านบ่
จับหมอไปแล้วกระสันเบิด
จะสั่นเมื่อพี่น้อง สมตำด้วยพี่น้องเด้อ นะครับเอานะครับ
ครกสองบ้าเถา
ไม่กินข้าวนำกันได้พี่น้องเด้อคืนวันที่8มิถุนายน 2568นะครับ FC ก็ถามกันเขามาหลายนะครับบ่าวเฒ่าก็รอดได้พี่น้องเด้อนะครับผมพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ มีที่มานะครับงวดวันที่16มิถุนายน 2568เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่าวเฒ่ารอจะโทรหาเพิ่นเพิ่นว่าถ้าเพิ่นบ่ว่างบ่สะดวกเพิ่นจะให้บ่าวเฒ่าลงให้เลยเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้แล้ว นะครับจังรอชมรอฟังนำกันได้พี่น้องคืนนี้ นะครับผมถ้าโทรหาเพิ่นถ้าเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็บอกบ่าวเฒ่าลงได้เลย นะครับเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับเพิ่นส่งมาให้แล้วพี่น้อง นะครับ พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับสูตรของเพิ่นชุดล่างเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเพิ่นให้ต้องงวดแล้วนะครับแต่คืนนี้นะครับจะสรุปให้นำ นะครับงวดที่ผ่านมา52ตรงๆนะพี่ชายร้อยเอ็ดเพิ่นลงน้ำบ่าวเฒ่า4งวด เข่า3งวดหลุด1งวด งวดที่ผ่านมา52ตรงๆส้มตำ พี่น้องนะครับ
เอาแล้ว เก็บไม่ได้กินบ้าเทา
เตาพังเจว่าเกือบเชฟบอยคุบมาท่าน ดี
คุกพอดีวักหลุด
ดีอยู่ที่เชฟบอยจับหมอไว้บ่
ค่ะ วันนั้นห้องกับแจ็คได้กินข้าวกับหยัง
เชฟบอย วันเชฟเพิ่นจะปรุงพอดีมาเจ
จะปรุงพอดี มันถือฝนแม่บ่าวเฒ่า
เอาท่านผู้ชมมากินข้าวน้ำกันเอามาท่านผู้ชมนะครับเชฟบอยว่าเกือบเชฟบอยจับพอดีป่ะเชฟบอย
ครับ
<laughs> เชฟบอย เตาพังพอดี เชฟบอยจะปรุงหม้อแล้วพี่น้อง เออ มา มา มา
มาค่ะ
เอา นะครับท่านผู้ชม มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังไปชมไปฟังนำกัน พี่ชายจากร้อยเอ็ดนะครับ เชฟบอยนะครับ จากเลยนะครับผม ไก่ใต้น้ำ ส้มตำฝีมือเจ้ พี่น้อง มากินข้าวก่อนนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันนะ พี่ชายจากร้อยเอ็ดนะ เอฟซีก็รอ บ่าวเฒ่าก็รอคือกันท่านผู้ชม เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ ถ้าเพิ่นบ่ว่างคุยนำก็จะลงให้เอฟซีเลยนะครับ ที่จริงบ่าวเฒ่าอยากให้ฟังจากปากเพิ่นนะครับ เอากินข้าวก่อนท่านผู้ชม คุณนะ นะครับ เชฟบอยว่าเกือบหม้อคว่ำ <laughs> แต่ว่าดีพอดีช่วงเชฟบอยจะปรุงพี่น้อง จับหม้อไว้อยู่ <laughs> บ่ ไอเตามันถืกน้ำพี่น้อง เอากินข้าวก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเอฟซีแฟนคลับทุกช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ คืนวันที่ 8 มิถุนายน 2568 นะครับ เอฟซีก็รอคอย บ่าวเฒ่าก็รอคอยนะครับ พี่ชายจากร้อยเอ็ดนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ เพิ่นบ่ว่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจจะบ่ได้ยินเสียงเพิ่น บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะนะครับ บ่าวเฒ่าได้คุยกับเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นว่าให้บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีเลยนะครับ บ่ต้องรอเพิ่นท่านผู้ชม โทรไปหาเพิ่นแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ว่าง งวดที่ผ่านมา 52 ตรงๆ นะครับ เป็นชุดมีที่มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องถามนะครับ งวดที่ผ่านมา 52 ตรงๆ นะครับ สามตัวหางเดียวนะครับ เพิ่นให้มาท่านผู้ชมนะครับผม ที่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่านะครับ ส่งมาให้แล้วนะครับผม หางเดียวนะครับ 768 นะครับ 768 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 768 นะครับ เพิ่นก็ตัดให้ 76 78 แล้วก็ 68 ตัวเน้นคือ 68 ท่านผู้ชมนะครับ 76 78 เป็นตัวรองนะครับ เอานะครับ หางเดียวเท่านั้นนะครับ และเพิ่นว่าอย่าลืมย้ำให้เอฟซีนำในเด้อนะครับ เป็นสูตรของเพิ่นเองชุดล่างนะครับ เลขวิ่งล่างเพิ่นว่าเดินดีนะครับ เดินดีมาตลอดนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เลขเด่นเลขวิ่งล่าง 0 นะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าชุดเลขเด่นเลขวิ่งล่าง งวดนี้นะครับ เพิ่นลงให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วผม เลขเด่นเลขวิ่งล่าง 3 เม็ดเดียวนะครับ 35 37 38 นะครับ อันนี้เป็นชุดสูตรของเพิ่นเองนะครับ สูตรของพี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ แต่ว่าชุดมีที่มานะครับ ได้มาแล้วด่วนๆ เพิ่นส่งมาให้นะครับ จังว่ารอพี่น้อง รอว่าจะได้คุยกับเพิ่น เพิ่นบ่สะดวกพี่น้อง บ่ว่าง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ว่าง เพิ่นติดงานนะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้คุยกับเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าบ่ได้คุยก็บ่เป็นหยังบ่าวเฒ่านะครับ ลงให้ FC เพิ่นเลยนะครับท่านผู้ชม 768 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบนะครับ ถูกใจตรงใจ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือเลขท้ายรางวัลใหญ่นะ หางเดียว 768 นะครับ 76 78 แล้วก็ 68 ตัวเน้นคือ 68 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาครับ มีที่มานะครับผม มีที่มา 52 ตรงๆ นะครับ สามงวดหลุดแค่งวดเดียว งวดที่ผ่านมางวดที่ 4 นะครับ สี่งวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ งวดที่ผ่านมา 52 ตรงๆ อันนี้สูตรของเพิ่นเองนะพี่น้องเด้อ เลขเด่นเลขวิ่งล่าง งวดที่ผ่านมา 0 จับคู่ไม่เข้านะครับ นี่สูตรของเพิ่นเองนะครับ แต่ว่ามีที่มางวดที่ผ่านมา 52 ตรงๆ เอานะครับ งวดนี้นี่ครับ เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วท่านผู้ชม พี่ชายร้อยเอ็ดนี่ครับ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ 768 นะครับ อันนี้เป็นชุดมีที่มา 68 76 78 นะครับ อันนี้ชุดล่างเป็นสูตรของเพิ่นเองนะครับ วิ่ง 3 35 37 38 อันนี้ลงให้ตั้งแต่ต่องวด เน้นที่ 35 นะครับท่านผู้ชม พี่ชายร้อยเอ็ด เอานะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ อันนี้นะครับ พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับ ส่งมาให้ด่วนๆ ท่านผู้ชมนะครับ 16 มิถุนายน 2568 ท่านผู้ชมเป็นแนวทาง หาเฮามัก หาเฮาชอบ พี่น้องถูกใจตรงใจ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ หางเดียว 3 ตัว 768 นะครับ 768 นะครับ สองตัวเพิ่นตัดให้ก็คือ 76 78 68 เน้นที่ 68 ท่านผู้ชม แล้วก็ชุดล่างนะครับ ชุดล่างนะครับ พี่ชายร้อยเอ็ด อันนี้เพิ่นให้ตั้งแต่ต้นงวด ผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่งครับ เดินดีนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 3 เม็ดเดียวล่าง ถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้หามาเลขติดมาใส่ 3 นะครับ 35 37 38 เน้นที่ 35 นะครับ อันนี้พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผม อันนี้ชุดล่างอย่างเดียว อันนี้เป็นชุดมีที่มาหางเดียวนะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ มาด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ FC ก็รอคอยนะครับผม เอานะครับ ได้มาแล้วด่วนๆนะครับ พี่ชายจากร้อยเอ็ดนะครับผม FC ก็ถามนะครับ ถามบ่าวเฒ่ามาหลายนะครับท่านผู้ชม เพิ่นบ่ว่างนะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง เพิ่นบ่ว่าง เพิ่นว่านะครับผม เอา บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณนะ พี่ชายจากร้อยเอ็ดนะ พี่ชายร้อยเอ็ดนะครับผม ขอบคุณนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับท่านผู้ชม เป็นเลขคำนวณแน่ เลขธูปเลขฝันนะครับ คลิปนี้นะครับ จะลงให้เช้าวันที่ 9 มิถุนายน 2568 ได้พี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณจะ 3 ทุ่มแล้วนะพี่น้องเนาะ เอานะครับ ถ้ามักถ้าชอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ